สวัสดีครับ
ผมเด็กชายธนทรเทียนศรีครับ
ผมเด็กชายณัฐพัฒน์ ช้างงามเพิดครับ
หนูเด็กหญิงพีรดาสุวรรณมาโจค่ะ
หนูเด็กหญิงจิราวันพิหารค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนประถมทวีภาพิเศษประเทศไทยครับ
สิ่งที่ผมได้จากกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือการใช้จ่ายครับ เราต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดครับ ไม่ใช้จ่ายเกินตัว ความจำเป็นต้องมาก่อนความต้องการครับ เช่น ผมอยากทานไอศกรีมแต่นมมีประโยชน์กว่า ผมก็ต้องเลือกนมครับ เพราะนมมีทั้งประโยชน์และความอร่อยครับ
การออมเป็นการแบ่งรายได้ส่วนหนึ่ง เก็บสะสมไว้ใช้ในวัตถุประสงค์ต่างๆ เช่น ใช้ในอนาคต เผื่อเวลาฉุกเฉินในยามจำเป็น และเพื่อใช้ในสิ่งที่อยากได้หรืออยากทำครับ
หนูได้รายได้เล็กๆ น้อยๆ จากการทำงานบ้านค่ะ เมื่อหนูได้เงินมาแล้วหนูก็นำไปทำบันทึกรายรับรายจ่าย เพื่อทำให้เราได้รู้ว่าเราได้รับมาเท่าไหร่ เราใช้จ่ายไปเท่าไหร่ และเราเหลือเงินเท่าไหร่ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราเหลือเงินเท่าไหร่ เราก็เอาเงินเหล่านั้นไปเก็บออมค่ะ
การบริจาคเป็นการแบ่งปันการสละทรัพย์สินหรือสิ่งของโดยสมัครใจ ผู้ช่วยเหลือผู้อื่นและสังคม ซึ่งโรงเรียนของเรามีกล่องรับบริจาคเงินที่ไม่มีเจ้าของ โดยที่นักเรียนโรงเรียนสามารถเก็บเงินได้ แล้วให้คุณครูประกาศตามหาเจ้าของ มีเงินบางส่วนที่ไม่มีเจ้าของมารับ ก็จะนำไปใส่ไว้ในกล่องรับบริจาค เพื่อนำไปบริจาคให้กับผู้ที่ขาดแคลนด้อยโอกาสรวมถึงผู้ประสบภัยต่างๆ ค่ะ